Lottobanban สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมีสถิติฮานอยนะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนมาฝากกันนะคะ พี่ๆจ๋าวันนี้ต้องขออภัยจริงๆที่ไม่ได้ไลฟ์สด แล้วก็วันนี้เดี๋ยวจะมีแขกมานะคะ แล้วก็ ไม่สะดวกนิดนึงเนาะ แต่เรามาดูกันทุกคนนะ วันนี้ปฏิทินของเราก็ไม่เชิงว่าไม่ปังนะทุกคนนะ ตัวเด่น ห้าหก ไปสองฮานอยนะทุกคนนะคะ ห้าหก ไปฮานอยนี้นะ ฮานอยแรกเนาะ ห้าหก นะ แต่เราบ้านฟันห้าไปวันนี้โหวิญญาณห้าไม่มีเลย นะ ไม่มีเลยนะคะ แต่ว่าเราได้รูดไปนะคะ นี่นะ แปดหกศูนย์ศูนย์เจ็ด นะ ก็ห้าหก นะ เด่น ห้าหก ช่องนี้นะคะ ถ้าใครไปสายรูดก็ถือว่าปังนะ ไม่คิดว่าศูนย์มันยังจะมาอีกนะทุกคนนะ เมื่อวานนี้หืม เดี๋ยวเรามาดู YouTube กันแล้วต้นบ้านบอกว่าพี่ๆ หนูจะไม่กันศูนย์หกให้นะ มีการขีดไว้ให้ดูด้วยนะ ไม่กันศูนย์หกให้นะ ให้พี่ไปกันกันเองแล้วกันเนาะ เออนะ ดูสิ ดู ดู ดูคนเราสินั่นนะ ดูปากคนเราสินั่นจะไม่กันให้ มันก็มาจริงๆ โอ้ยเนาะ ทุกคนนะ อ่ะ ไม่เป็นไรนะคะ ก็ว่ากันไปนะ แล้วต้นบ้านฟันหกไปนะ พี่ๆเพิ่งตื่นเลยนะ อันนี้เพิ่งตื่นสดๆร้อนๆจริงเสียงคือแบบไม่ไหวแล้วนะคะ <laughs> แล้วก็ฟันหกไปนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ประมาณนี้เนาะนะคะ ประมาณนี้นะคะ ศูนย์หก คือมีในชุดอะนะ มีในชุดเลยนะ แปดหกศูนย์ นะ บางคนก็เอาตารางไปจับเป็น แปดหกศูนย์ ก็ได้สามตัวด้วยเนาะ ที่ส่งข่าวมาหลังบ้านก็ยินดีด้วยนะคะ ทำไมวันนี้มันดูเจ็บคอมากเลยทุกคน อืม หรือเราติดแล้วหรืออะไร <laughs> นี่เริ่ม นี่เริ่มระแวงตัวเองแล้วเนี่ยทุกคน โอ้ยดูแลตัวเองกันด้วยนะ เริ่มเจ็บคอนะ ทำไมนะทุกคนนะ ดูแลตัวเองกันมากๆนะ ยังไงต้องขออภัยจริงๆนะพี่ๆทุกคนนะ ต้นบ้านก็เต็มที่ทุกวันเนาะ ยังไงก็ต้องขออภัยจริงๆนะ อ่านคำเตือนด้านล่างด้วยนะ ใช้สติในการรับชมนะ เลขไม่เข้าไม่หลุดนะคะ ก็อย่างที่บอกเนาะ ปฏิทินของเราก็ไม่ได้ขี้เหร่ทุกคน ตัวเด่นก็ยังมาตั้งสองตัว และอย่างที่เราต้นบ้านบอกว่าเดือนนี้ไหลอะไร ไหลเจ็ด ไหลเจ็ดหนึ่งนะ คือเดี๋ยวเดือนหน้าไม่บอกแล้วนะ เดือนหน้าจะบอกแต่คนใน ใน ในปฏิทินเนาะ ว่าไหลอะไร เดี๋ยวจะเขียนไหลไปให้ด้วยนะ สำหรับไหลของเดือนพฤษภานะคะ เดือนนี้ก็บอกทุกวันทุกวันนะว่าไหลเจ็ดหนึ่งนะคะ มาจริงไหมล่ะทุกคน ไปย้อนดูได้นะคะ เอาละนะ วันนี้ก็ผ่านพ้นไปด้วยดี อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะทุกคน ค่อนข้างเจ็บคอนะคะวันนี้ ปกติอะไม่ ตั้งแต่มาอยู่เนี่ยไม่ได้เป็นไข้เลยนะ ทุกคนไม่ ไม่เคยเป็นไข้เลยดีกว่า ไม่จำไม่ได้เลยว่าตัวเองเคยเป็นไข้แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเจ็บคอมากเลย นะทุกคนเจ็บคอแล้วรู้สึกว่าเอ้ยไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวยังไงไม่รู้ค่ะ แต่ว่าก็ยังได้กลิ่นนะเมื่อเช้ากินเยลลี่ไปก็ยังได้กลิ่นเยลลี่อยู่ อืม <laughs> พี่ๆจ๋าวันนี้เรามาดูกันเนาะเสาร์อาทิตย์ไม่รู้ว่าเลขมันจะสูงหรือเปล่าแต่ยังไงเราลองมาดูกันนะคะ อืม นะมาหนึ่ง ศูนย์เก้านะคะ เจ็ดหกห้านะ หนึ่งศูนย์เก้าเจ็ดหกห้าพรุ่งนี้ชนหกห้าแหละอืมพูดกันเลยอะ พรุ่งนี้ชนหกห้าหกเก้าหกห้าเก้าห้าค่อนข้างแรงเหมือนกันยังไงก็ลองดูนะจ๊ะ หนึ่งศูนย์นะ หนึ่งเก้าหนึ่งห้านะ เจ็ดศูนย์คลิปนี้อาจจะสั้นๆหน่อยหรือเปล่าเนี่ยเจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดห้านะคะ หกศูนย์ หกเก้าหกห้านะทุกคนวันนี้แล้วต้นบ้านบอกไปแล้วเนาะหลายวันแล้วแหละว่าวันนี้จะมีแขกนะอาจจะไม่ได้ไลฟ์สดนะคะเออนะ ตัวกันนะคะก็จะกันเป็นโอ้มันมีชุดหกเก้ามาอีกแล้วเหรอ ไอ้เก้าศูนย์นะคะ เก้าห้านะ ทำไมมันชอบมามันชอบมาตำแหน่งนี้นะเมื่อวานนี้มันก็มาตำแหน่งนี้ งั้นแล้วต้นบ้านจะกันหนึ่งเจ็ดละกันอ่ะ ใครชอบตัวอื่นก็ลอง ก็ลองเพิ่มดูนะคะลองลองเพิ่มตัวที่ตัวเองชอบดูได้นะแล้วต้นบ้านก็จับให้ตามสถิติที่มันเคยมาเนาะนะคะเดี๋ยวสามตัวแล้วต้นบ้านจะเปลี่ยนตำแหน่งนิดนึงนะคะเป็นหนึ่งเจ็ด ศูนย์ หนึ่งเจ็ดเก้านะคะแล้วก็หนึ่งเจ็ดห้าเนาะ มันเคยแตกตำแหน่งนี้มาสองวันแล้วทุกคนนะเดี๋ยวลองดูกันวันนี้นะคะหนึ่งหกศูนย์ หนึ่งหกเก้านะเมื่อวานนี้พี่ๆบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวหกเก้ามาแน่มาจริงค่ะมาในรูปแบบสามตัว <laughs> เออนะแล้วก็หนึ่งหกห้านะคะ พี่พี่จ๋าต้องขออภัยอีกครั้งหนึ่งเนาะแต่ว่าคิดว่าพี่ทุกคนเข้าใจแหละนะทางเลขมีเข้ามีหลุดเนาะวันปังของเราก็มีวันไม่ปังก็มีอย่างเช่นวันนี้แหละ <laughs> นะคะ ก็คือแต่ก็ไม่ใช่เชิงไม่ปังนะฟันหกก็เข้านะแล้วก็ห้าหกเด่นปฏิทินก็เข้านะคะ นะหลักหลักเจ็ดเนาะเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดห้านะคะหลักเก้ามีหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าแล้วก็ หกเก้ายังมาหลอนอีกทุกคนทำไมอ่ะ นะพรุ่งนี้วันอะไรวันเสาร์เนาะ ยังไงก็ลองพิจารณาดูนะคะ อ่านคำเตือนด้วยนะ เวลาทำคลิปมันจะใส่คำเตือนเข้าไปได้ด้วยเนาะด้านล่างคลิปนะคะ ใช้สติในการรับชมนะตระหนักนิดนึงเนาะว่าเลขมีเข้ามีหลุดนะจ๊ะพี่ๆเนาะ ไม่ต้องเชื่อหนูมากนะ มันก็มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดามากๆนะคะ ปฏิทินก็เช่นกันนะคะ ใครพอใจก็รับไปได้ ใครไม่ รู้สึกว่าเฮ้ย ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรนะ หนูก็ไม่ได้อะไรนะ แต่ว่าก็คิดว่ามันคุ้มหลายๆอย่างเนาะ วันนี้ปฏิทินก็ยังไม่จบนะ เหลือสามรัฐนะคะ ทุกคนนะ เหลือสามรัฐนะ ยังไงก็ลองไปต่อกับสามรัฐดูเนาะ เด่นห้าหกนะคะ คิดว่าน่าจะมันคุ้มแหละทุกคน มันคุ้มตั้งแต่สิบวัน สิบวันแรกแล้วแหละ ถ้าใครรับไปเนาะนะคะ ใครสนใจปฏิทินก็ทักไลน์ได้เลยเนาะ เออเอาเป็นเดือนหน้าเลยก็ได้นะคะ ก็ทักมาแล้วก็แปะสลิปแล้วก็ขอเป็นเดือนหน้าอะไรอย่างเงี้ย ดีกว่าก็จะคุ้มกว่ากันเนาะ บางคนก็คิดว่าเอ้ยมันจะหมดเดือนแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็ลองดูเนาะนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับหลักเจ็ดเนาะเจ็ดนี่มันชนเด่นไงทุกคน มันชนมันชนไหล แล้วต่อมันก็จะตีไปเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้ามันชนไหลเนาะ แล้วก็เก้านะคะ ไป สิบเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็ลองดูนะคะสำหรับวันพรุ่งนี้เนาะ อืม พรุ่งนี้มันมีชนอะทุกคนลองดูก็ได้มา พรุ่งนี้มันมีชนหลักห้านี่แหละนะ ห้าหกห้าเก้าอะไรประมาณนี้นะคะ ห้าหนึ่งที่มันชนนะพูดเลยเนี่ยนะทุกคนนะประมาณนี้แหละห้าหกห้าเก้าห้าหนึ่งมาไม่ใหม่อีกเรื่องหนึ่งเนาะทุกคนยังไงก็ลองพิจารณาดูนะคะวันนี้ก็ผิดวันหนึ่งเดี๋ยวตัวตัวเจาะมันจะมายังไงก็ลองเชื่อมั่นกับปฏิทินดูเนาะนะคะแต่ว่าก็ต้องเผื่อใจไว้ด้วยเนาะเลขก็มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดาส่วนหนึ่งเจ็ดเก้าที่รัฐบาลขีดตรงนี้คือสามารถเอาไปตัด สามารถเอาไปตัดเออสองตัวได้เนาะตำแหน่งที่มันเข้าดีนะหนึ่งเจ็ดเก้าอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนวันนี้ต้นบ้านก็คงจะลาไปก่อนแล้วนะยังไงฝากทุกคนใช้สติในการรับชมให้มากๆแล้วก็คิดว่าพี่ๆทุกคนเข้าใจเนาะยังไงเป็นกำลังใจให้ทุกคนดูแลตัวเองด้วยเหมือนต้นบ้านตอนนี้เริ่มเจ็บคอแล้วทุกคน เริ่มแบบแสบคอไม่รู้ทำไมอะแต่แต่แต่รู้สึกว่าก็มีความวิตกกังวลนิดนึงว่าจะตัวเองจะเป็นอะไรหรือเปล่าแต่ว่า ก็จะดูแลตัวเองให้ดีนะคะยังไงก็เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะพี่ๆนะวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ